เรื่องต่อไปนะฮะจะเป็นเรื่องของคุณเอกครับคุณเอกปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบสาม ปีนะบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งฮะเจอด้วยตัวเองเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ห้องพักหนึ่งก็แล้วกันในจังหวัดชลบุรีเมื่อเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองครับแล้วก็เลยตั้งชื่อเรื่องว่าห้องพักอาถรรพ์สวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับพี่ป๋อง
นะคุณเอกช่วยป๋องเสียงดังด้วยนะครับ
ครับพี่ป๋องครับ
นะเอกฮะตอนนี้โทรจากไหนครับ
อ๋อนี่โทรจากกรุงเทพครับผม
โทรจากกรุงเทพแต่ว่าเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี
ใช่ใช่พอดีพอดีผมเออไปคุมงานอยู่ที่บางละมุงฮะ
นะฮะ อ๋อโอ้ยบางละมุงนี่ในอดีตนี่ขึ้นชื่อนะ
ครับ ครับก็จริงๆที่ของภาคผมที่บางละมุงแน่เจอกว่าที่นี่ซ้ำแต่ไม่เจอ
เหรอ
ครับ
โอ้
ก็คือต้องเรียกพี่ป๋องทราบก่อนว่าพี่ป๋องทราบว่าผมคุมงาน
ครับ
นะฮะ
อืม
ทางบริษัทได้ส่งส่งไปให้ไปดูงานเอ่องานเกี่ยวกับหมู่บ้าน
ครับ
แถวแถวบางละมุง ทีนี้ เอ่อเมื่อปีที่แล้ว
อืม
นะฮะ มันมีเปิดอีกโครงการหนึ่งแถวบางพระศรีราชา
ครับ อืม
เขาก็ส่งเพื่อนผมอีกคนมาดู
ครับ
นะฮะทีนี้วันเอ่อวันเสาร์เสาร์ที่เกิดก่อนมีเรื่องเนี่ย
อืม
เพื่อนผมบอกเฮ้ยเอกเดี๋ยว เนี่ยเราจะมาดูงาน
อืม
ที่แถวศรีราชา
ครับ
หาที่พักเราหน่อย ก็ถามว่า
อ๋อ
เราเอ๋ยชื่อเอเพื่อนผมชื่อเอแล้วเอ๋ยแถวไหน
ครับ เออ
บอกเอาหนองมนก็ได้เอาแถว
อืม
บางแสนก็ได้หรือว่าแถวศรีราชาก็ได้ก็เลยเอาที่มันสะดวกคือเขามีรถไงฮะ
อืม ครับ อืม
บอกโอเคเดี๋ยววันเสาร์เจอกันนัดกันก็พอวันเสาร์
อืม
สามโมงก็เขาก็มาหาผมที่บางละมุงที่สายงาน แต่ที่แรกผมจะรถผมไปเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราก็ได้เดี๋ยวเผื่อจะได้ทานข้าวด้วยกัน
อืม ครับ
ผมก็ถามว่าเราจะไปดูห้องพักได้ไหม
อืม
บอกอืมไปไปดูก็เลยก็เลยผมก็เลยขับขับรถไปกันสองคนไปดูทุกที่ทุกทุกทุกที่ที่เนี่ยมีห้องพัก
อืมอืม ครับ
แต่มันก็ไปหมด
อืม
นะโดยเฉพาะที่แหล่งท่องเที่ยวหรือที่ใกล้สถานที่ทำงานของพวกเราเนี่ย จะมีคนทำที่อุตสาหกรรมเนี่ยคนมันเยอะถูกไหมครับพี่ป๋อง
อืม
วันนั้นสุดๆแล้วเลยไม่ได้ห้อง มันก็เริ่มเย็นละ
อืม
เริ่มนั่งทานข้าวกันที่ที่แถวเอ่อชายหาดแห่งหนึ่งในย่านชลบุรีนะ
อืม ครับ
นี่ละนะครับก็เสร็จบอกพี่เพื่อนบอกว่าเอ้ยคืนนี้นอนเพื่อนเราหน่อยดิ
อืม
บอกบอกเฮ้ยนอนนอนบ้านเนี่ยนอนหอเราก็ได้ที่บางละมุงเนี่ยมีแอร์อะไรเงี้ย
ครับเออเออ ครับ
บอกเออไม่มาหรอกนอนกันดีกว่าเพราะว่าเกียจขับรถ
อืม ครับ
เราบอกอ่าก็ได้ตามใจก็เราก็พักกันเขาเขาก็พาไปที่เขาเคยพักประจำ
อืมอืม
เป็นโรงแรม
ครับ
ของโรงแรมจิ้งหรีดเลยโรงเรียนแบบมีติดแอร์คือไม่แพงมากนะครับ
อ่า ครับ
แล้ววันนั้นเราไปวันธรรมดาก็ค่าห้องไม่เกินสี่ร้อย
อืม
นะฮะ เราถึงหน้าห้องพักเนี่ยมันทุ่มหนึ่ง เสร็จแล้วแล้วก็เอ่อเอ่อเขาคือตอนที่ผมเข้าห้องไปเนี่ย
อืม
ผมไปเข้าเป็นคนแรก
ครับ
บอกเฮ้ยเอ๋ห้องมันไม่น่านอนเลยวะ
อืม
มาวะเอ๋กลิ่นมันตุตุ
อ
คือผมือ่ะเป็นคนที่ที่จมูกไวมาก
ม อืม
คือเขาบอกเขาไม่ได้กลิ่นแต่ผมมันสาบมันสาบเหม็นที่บอกมันสาบมันสาบคืนนะแบบแบบมันเริ่มตอกอับมันไม่ค่อยมีใครมานอนนะที่บอกเข้าใจป่ะ
ครับ แสแสดงว่าเอกได้กลิ่นอยู่คนเดียว
เขาได้กลิ่น
เขาหรือเรา
เสร็จแล้ว เขาก็ได้กลิ่นแต่เขาไม่พูด
อ่าอืม
เออเขาเสร็จแล้วเขาบอกพี่ไม่หรอกก็นอนไปเถอะอะไรเงี้ยผมก็เออผมเข้าห้องน้ำอาบน้ำผมก็เสร็จแล้วผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นกันที่ชายหาด
อืม ครับ อืม
เดินเดินดูของดูอะไรกัน
ครับ
ก็กลับมานอนกันที่ห้อง ก็ผมก็นอนนั่งนั่งดูดูบอลเลยไปแล้วก็เขาก็นอนเล่นเกมโน้ตบุ๊กเขาฮะ
อืม ครับ
พักหนึ่งบอกเฮ้ยไม่ไหวเราง่วงเราเหนื่อยหลับกันนะ
อืม
บอกให้ตามสบายเลยเพื่อนนอนเลยผมก็นอน ผมรู้สึกว่าหลับไปได้สักก็นานให้บอกนะเกือบผม
อืม
ไม่ดูรายการเขามาดูทีกับเที่ยงคืนที่เสียงเหมือนเพื่อนผมเปิดประตูห้องออกไป
ครับ
ผมเสียใจนะส่วนตัวแบบผมก็คิดว่าเออเราคงคิดใจกันแล้วนะ
อืมอืม
เรานอนกลนบอกว่า
ครับ
คือเราจะไม่ชอบ
เออเออเออ
ผมรู้สึกว่ามันกล
ครับ
ทำไมไม่เสียสตาร์ทรถเนี่ยนี่เสียสตาร์ทรถคือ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 รถเพื่อนผมจอดอยู่หน้าหน้าห้องเลย
อืมอืม
มันก็สตาร์ทรถมันก็เสียวสตาร์ทรถเออมันคงนอนหน้าห้อง
ครับ
ผมก็หลับไม่สนใจหลับหลับไปแล้วพักหนึ่งเอง ก็ ยินเสียงนะฮะในห้องน้ำ
อืม
เห็นมีเหมือนมีคนเข้าไปอาบน้ำพี่ป๋อง
อืม
มีคนเปิดฝักบัว
ครับ
ผมก็นั่งผมก็นอนฟังอยู่ เสียงใครมาอาบน้ำหรือเสียง
อืมอืม
ห้องข้างๆหรือเปล่าคือเราคิดดีๆว่า
ครับ
น่าเป็นห้องข้างๆแต่เสียงมันใกล้มากพี่
อืม
ห้องเราดีกว่า เพราะว่าเพราะว่าจากกำแพงห้องน้ำเนี่ยพี่ป๋องต้องให้ฟังก่อนครับว่าเข้าห้องไปเนี่ยห้องไม่ได้ใหญ่พี่ป๋อง
ครับ
พอเปิดประตูไปเนี่ยเจอห้องนอนเจอที่นอนเลย
อืม
แล้วก็แล้วก็ด้านซ้ายนี่เป็นห้องน้ำ
ครับ
นะฮะแล้วก็แล้วก็แปลกที่นี่ไปป๋อง กระจกกระจกในห้องน้ำไม่มี
อืม
กระจกมีข้างนอกครับ
ครับ
กระจกจะอยู่ตรงตรงหน้าห้องน้ำเลย อืมนะเสร็จแล้วผมก็เอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนมีคนอาบน้ำผมก็ ก็เออลุกไปดูลุก
อืม
เข้าไปเข้าห้องน้ำไปดูเอ๊ะเปิดไฟ
ครับ
เออห้องน้ำก็ทำไมมันแห้งวะแต่มัน
เออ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 
ผมก็เออคิดเองเปล่ากลับไปนอนนะนอนก็
ครับ
ก็หลับ หลับแต่แบบเริ่มเคลิ้มแบบเปิดทีวีดูอะคือเปิดไฟทีวีไว้คือปิดไฟเปิดทีวีไว้ครับแต่
อืม อืมอืม
ก็ส่องไม่เราใช่ไหมฮะ แล้วก็นอนนอนอยู่คือตาเริ่มหลับไปป๋องในภาพของเหมือนตาเราจะเริ่มเป็นหลับอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนเหมือนมีคนบังหน้าทีวีอ่ะ
อืม
มีภาพออกมาเหมือนมีคนบังแสงหน้าทีวีอ่ะ
ครับ
บังบังไว้อ่ะ
เออ
แล้วก็หลีหลีตาดูเอ๊ะไม่มีอะไรทีวีก็ปกติ
เออ เออเออ
แล้วก็นอนนอนต่อ
ครับ
ผมก็ผมเป็นคนที่นอนดีนี่ป๋อง
ครับ
ก็กิ้งแหละผมก็กิ้งอีกฝั่งนึงเพื่อนไม่อยู่เอาละสบายผมละผมก็กิ้ง
เออ
เพราะจังหวะเรากิ้งเนี่ยมือเราเนี่ยนะฮะ
เออ
มือคือเรานอนอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมอาที่ป๋องพี่ป๋อง
ครับ อืม
เราจะกิ้งฝั่งซ้ายแล้วก็กิ้งฟุบมามือเราไปโดนคนน่ะโดนโดนใครสักคนหนึ่งฮะ
ครับ อ่า
ปุ๊บมือโดนปุ๊บเสร็จผมก็ไม่ได้ลืมตาก็เอาไปขยับขยับเฮ้ย
เออ
โดนใครวะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เอกเข้ามาเหรอวะ
เออเออเออ
มาไม่ปิดประตูวะ
เออ
ก็ก็ลืมตาเข้ามาดู
ครับ
มัน มันไม่เห็นอะไรฮะ
อืม
มันไม่เห็นอะไร ผมเริ่มใจไม่ดีแล้วเฮ้ยเมื่อกี้มือมือเราโดนโดนคนนะ
อืม
มันนิ่มไหมป๋อมนิ่มเหมือนนิ่มเหมือนฟองน้ำอ่ะ
ครับครับ
เราจะฟองน้ำพี่ป๋องเราก็
เออ
เราก็เริ่มแบบเริ่มใจไม่ดีละ
อืม
ก็ไม่กล้าลุกไปไหนอ่ะก็เราเสร็จแล้วก็มองมองไปที่ของมุมมุมห้องน้ำ
อืม
เราเราสึกแปลกๆไงมองไปที่ตรงนี้กระจกไงพี่ป๋อง
ครับ เออ
เรามองในกระจกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่บนห้องน้ำพี่ป๋อง
เห็นเป็นผู้หญิงยืนในห้องน้ำ
ครับ ต้องเล่านิดนึงต้องบอกผู้ฟังพี่ป๋องว่าเรื่องนี้ผมคล้ายๆน้องคนเมื่อกี้ที่เล่าเหมือนกันเลย
อืม อืม อืมครับ
เจอกันคล้ายเคสเดียวกันคล้ายๆกันนะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าผมเจอผู้หญิงคนนี้ใส่เป็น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 ชุดผ้าขนหนูสีขาว
ใส่ชุดผ้าขนหนูสีขาว
ครับคือเห็นเห็นเห็นรู้ว่ารู้ว่าผ้าขนหนูครับคือมันแสงแสงที่มันเห็นอยู่
อ่า ครับ อ่า
แต่ยืนคือเรามองในกระจกแต่มันอยู่ตรงห้องน้ำ
อืมอืม
เขาก็เราก็มองรู้เขาไม่รู้เรามองนะแต่เขาบอกว่าเขาเขาแอบเราอะเขาแอบแอบเล่นกับเรามันเล่นกับเราอะ
ครับ อ่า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 อืม
ผมก็มองผมเห็นแล้วเขาทำอะไรวะเสร็จพักนึงเขาก็เอาหน้ายื่นมาแบบครึ่งไงพี่ป๋องคือคือคือแบบครึ่งแบบครึ่งให้เห็นให้เห็นตรงตรง
ครับ ยื่นมาเหมือนกับว่าแอบดูเราป่ะ
เออดูว่าทำอะไรอ่ะพี่
อ่า
เออเราก็แบบเอาแล้วคือเราโดนแล้วไงเสร็จเราก็เราพาเราก็ห้อยไว้
ครับ อืม
ไว้ตรงโต๊ะใช่เราไม่ได้เก็บไว้ตรงนี้ไงพี่เป็นคอ
ครับ
เราก็กลัวมากเลย
อืม
ก็กัดฟันบอกก็ก็ในใจก็คิดว่า
ครับ
ผมอ่ะพี่ชายว่าผมมานอนเนี่ยผมก็ไม่มีนะ
อ่าอ่า
คือผมก็อาศัยมานอนก็เดี๋ยวเราจะไปแล้ว
ครับ
ผมก็ลืมตาทีเขาหายไป
อืม
ผมก็ตัดตัดใจป๋องเปิดไฟเลยทั้งห้องเลย
ครับ เออ
เปิดเปิดประตูเป็นหน้าห้อง รถเพื่อนผมไปแล้วหายไปแล้ว
อืม อะอะอะไรหายนะ
รถเพื่อนผมไปแล้วรถคือเพื่อนผมขับรถไปอีก
รถเพื่อนเรา ซึ่งเพื่อนเราไปนอนในรถถูกป่ะ
ไปแล้ว ใช่เพื่อนผมไปแล้ว
ไปแล้วเหรอเอาแล้วมันทิ้งเราเหรอ
มันไปแล้ว ครับมันมันไปทิ้งครับเดี๋ยวเราฟังเราไปทำเฉลย
เออ
ผมก็ผมก็เอาแล้วผมก็ห้อยพระเลย
เออ เออ
เปิดทีวีนอนเลยนี่เปิดทีวีนอนแบบเปิดไฟนอนทั้งคืนเลย
ครับ เอา
ตอนตอนตีห้ามั้งก็
ครับ
เริ่มเริ่มสว่างแล้วตีห้าผมก็เดินเดินมาหน้าห้องเดินไปซื้อกาแฟ
อืม
ไอ้น้องคนที่อยู่หน้าห้องที่เป็นเป็นคนที่เก็บตังค์อ่ะ
ครับ อืม
ก็ถามว่า พี่นอนสบายเมื่อคืนบอกอ๋อสบายมากเลยฮะ
อืม <laughs>
เขาคงรู้นะผมโดนอะไรอะนะฮะ
เออ เออเออเออ
ผมสบายมากเลยฮะเนี่ยตาโหลเลย
ครับ อืม
บอกว่า แล้วเพื่อนพี่เขาไปตั้งแต่ตีตีสามพี่รู้ไหมบอกรู้บอกไม่รู้ฮะบอกเออหนูก็ถามเขาไปไหนบอกว่าเดี๋ยวเขามา
เออ ครับ อืม
แล้วเพื่อนมันก็มาหาผมนอนเจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
เข้าถึงเก็บกระเป๋าเลยฟุบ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 
อ่า
บอกไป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 
เออ
บอกเฮ้ยเอ๋ขอถามไปก่อน
เออ
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนไปไหน
เออ
เมื่อคืนกูไปนอนชายหาด
เดี๋ยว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 เออเพื่อนบอกว่ากูไปนอนชายหาด
ครับ
เอาแล้วทีแรกเอกบอกว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเป็นสตาร์ทรถแล้วนอนในรถไง
ใช่ก็มันไปแล้วไงฮะ
เออ เออ
แล้วได้ฟังแล้วเสร็จผมบอกว่าเอก เอกเอกเอกบอกเอกเมื่อคืนมึงเจออะไรเปล่า
เออ
บอกกูเจอไงกูถามมึงเจออะไรเปล่า
ครับ อืม
เออเดี๋ยวออกไปแล้วค่อยคุยได้ไหม
เออ
แต่ก็ออกไปด้วยกันออกไปถึงก็ไปนั่งกินข้าวกันตรงแถวตรงตลาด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 บางพระ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
ก็เลยคุยกันเมื่อคืนเขาบอกว่า
ครับ
ตอนที่เอกหลับอ่ะ เขานอนดูเขานอนเล่นคอมอยู่
อืม
เขาบอกเขามองไปที่เขาปิดไฟแล้วล่ะเขามองไปที่มุมมุมห้องน้ำ
ครับ อ่า
เขาบอกเห็นผู้หญิงอ่ะเขาบอกเห็นผู้หญิงมายืน
อืม
มายืนแบบแต่เขาบอกผู้หญิงหน้าตาแบบคือหน้าซีดๆแต่พี่ป๋อง
อืมอืม
ยาว
ครับ
เอียงคอให้ดูเลยอ่ะเอียงมาให้ดูอ่ะ
อืม
ผมถามว่าทำไมไม่สะกิดกู
ครับ
บอกโอ้โห เอ๋บอกว่า กูทั้ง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 เอาเท้าสะกิดเลยอ่ะ
เนาะ คือคือจริงๆเขาพยายามปลุกเราแล้วแต่เราไม่ตื่นเอง
เขาบอกไม่ตื่นอ่ะ ใช่ครับเพราะไม่เขาเขาบอกเขาบอกว่าทำงานบอกกูก็ปิดคอมแล้วกูออกไปเลย
อืมอืม อ่าอ่า
กูเที่ยวกันตื่นไปเลย
เหรอ
แล้วบอกแล้วก็อย่างนั้นนะบอกเออแล้วเขาถามมองมึงไหมบอกมองถามเอียงมองกูด้วยแต่กูถูกเลย
เออ เหรอ
แล้วไม่ปลุกเลยไม่ปลุกแล้วเสร็จเออแล้วก็บอกว่าแล้วก็บอกว่าโหไม่บอกแล้วคำเราไม่บอกแล้ว
อืมอืม
เราไล่ฟังเจออะไรเมื่อคืนก็บอกโอ้โห
ครับ
ผมบอกว่า ถามจริงเอ๋มันนอนที่นี่เอ๋ไม่เคยเจอ
เออ
เฮ้ยมันนอนกับแฟนแล้วไม่เคยเจอนะ
ครับ
แล้วเอ๋นอนห้องไหน
เออ
มันมีโรงแรมไอ้ไอ้ไอ้บังกะโลนี่มันมีห้าห้องแต่ห้องไม่เคยนอน
อื ม
อีกสี่ห้องมันนอนหมด
ทำไมนะ อะไรอะไรนะอีกทีสิ
มันมีห้าห้องนะบังกะโลนี่มีห้าห้องพี่ป๋องฟังนะ
อ่า ครับ
มันบอกไม่เคยมีอะไร
อ่า
เพราะมันนอนแค่สี่ห้องนะ
อ๋อมานอนสี่ห้องแต่ห้องนี้ไม่เคยนอน
เออห้องนี้ห้องนี้เจอเลย
เออ เออ
มันไม่เคยนอน
ครับครับมาเจอห้องที่ไม่เคยนอนนี่แหละ
โอ้โห ครับใช่ผมบอกโอ้โห
เออ ครับ
บอก ผมบอกว่าผมบอกตอนเช้าผมก็เลย
เออ
วันวันขึ้นวันหนึ่งผมก็ไปด้วยกันไปพัทยาทำบุญเลย
ครับครับเออนะคราวนี้พี่ปองถามนิดนึงฮะเอกเอ่อเอกบอกพี่ละว่าสิ่งที่เอกเจอคือเป็นผู้หญิงนะฮะใส่ผ้าขนหนูนะฮะสีขาวคราวนี้เพื่อนเราที่บอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงเหมือนกันอยู่ในห้องน้ำเหมือนกันเขาเห็นลักษณะเดียวกับเราไหมคือเป็นผู้หญิงใส่ชุดผ้าขนหนูป่ะ
บอก ครับ อือ เขาไม่บอกเขาบอกว่าเห็นเอียงมาให้เห็นแค่ครึ่งตัวแค่นิดเดียว
อืมอ่าอ่า
เขาบอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าหน้าตาไม่แน่มันน่ากลัว
ครับ
แต่คงไม่ใช่คน
อ่าไม่ใช่คนแน่ๆล่ะ
แล้วเพื่อนผมมันบอกอย่างนึงเพื่อนผมเป็นคนที่ที่แปลกไอ้ป๋อง
ครับ
คือมันไปนอนต่างจังหวัดนะผมชอบมันอย่างนึงมากเลย
เออ
มันเป็นคนเตรียมพร้อมมากเลยที่มันเอาพระมันเอาพระพระบูชาที่บ้านติดกันเลยนะ
ครับ พระไปด้วย
ใช่ต้องถามว่าทำไมไม่เอาพระไปในห้องวะ
อืมเอาพระบูชาไปด้วย เออมีทั้งพระพุทธรูปพระเครื่องอะไรแบบนี้เหรอ
เออ ใช่ กล้าพอติดเป็นรถอ่ะ
โอ้โห
ต้องถามว่าทำไมไม่เอาพระไปในห้องแล้ว
เออเออเออเอ อเออ
นี่มันยังคึกอยู่เลยบอกว่าโอ้โหแกถ้าอย่างนี้หลังหลังหลังฉันแกไม่นอนกับฉันแล้วพอแล้ว
นะครับ เออมีการไปสืบต่อไหมฮะเอกว่าห้องที่เราอยู่มันมีห้าห้องอ่ะเรารู้แล้วว่าสี่ห้องไม่มีอะไรแต่ห้องนี้มีแน่ๆล่ะคราวนี้ห้องที่ว่าเนี้ยมันเคยมีอดีตเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ครับ ก็เนี่ยเออผมให้ไปถาม
เออ
ไอเอเอเอไปถามคือผมอะผมก็เลยไปถามมันเจ้าของไอ้น้องคนที่เป็นเป็นมันเป็นเฝ้ามันก็บอก
ครับ อืมอืมอืมครับ
เอเอเอก็เลยไปลองไปถามอยู่วันเมื่อเมื่อสองที่แล้วว่าตัวเล่าให้ฟังบอกว่า
เออ ครับ
มีมีผู้หญิงอ่ะแบบน้อยใจแฟน
อืมอืม
กินยากินยาตายแต่ไม่ตาย
อืม
ไปโรงพยาบาล
ครับ
นะครับก็เป็นแค่นั้นแหละครับผมก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วผมก็ถาม
อืม
เอว่าเอ เอบอกลงเอบอกบังกะโลเนี่ยนะมันผมฉุนมากที่ว่า
อืม
มันบอกบังกะโลเนี่ยมานอนกับแฟนบ่อยมานอนมานอนมานอนบ่อยมาก
ครับ เออ
ไม่เคยเจออะไร
ครับ
ผมห้องผมนอนกี่ห้องผมนอนสี่ห้องแต่ห้องนี้เคยนอนไหมไม่เคยนอนอ้าว
อืมอืม ครับ
นั่นแหละก็เจอห้องสุดท้ายเจอแหละห้องนี้ห้อง
เออเออเออ ไม่แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมไอตอนที่เอกบอกว่าพลิกตัวไปแล้วก็ไปโดนเอาเอาลักษณะเหมือนเป็นเป็นเป็นแขนก็แล้วกันฮะ
นอนมันเจอ ครับ
แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ไม่ใช่
อืม เอาผมผมบอกให้ผมโดนเอวอะ
โดนตรงเอวเหรอ
ครับผมรู้สึกเลยว่าเอวผมรู้มือลูบด้วย
เออ แสดงว่า
ผมรู้สึกไม่ใช่เพื่อนผมไงผมว่าทำไมเพื่อนผมมันตัวเบามันเล็กจัง
อืม
คือมือผู้ตัวจับเนี่ยสภาพสภาพคือผู้ชายมันต้องแข็งนะฮะ
อ่า ครับครับ
มันไม่ต้องหนาไงผมมันไม่โตผมมันโตไม่ได้ไม่ได้เล็กนะ
เออ เออ
แล้วมันจับมันมันนิ่มฟองน้ำที่บอกว่ามันนิ่มปุ๊บเลย
เออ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 
แล้วผมก็ไม่ลืมตาผมลืมตาผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพื่อนเราละมันลืมตาที่ไหนวะ
โอ้โห ครับ ครับ
ก็ไม่มี
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีผมก็เริ่มผมก็เริ่มแบบแปลกๆแต่ผมก็เริ่มมีหลีตามอง
โอ้โห เออเออ ครับ
คือเราไปเห็นตรงห้องตรงกระจกห้องน้ำแบบห้องริมห้องน้ำที่มองเห็น
เออ เออเออ
มองเราอะแหละ
อืมเออเนี่ยผมเข้าใจได้เพราะผมเคยเจอห้องพักแบบนี้เหมือนกันที่มันจะมีกระจกที่อยู่ตรงหน้าห้องน้ำแล้วมันสามารถจะมองกระจกและสะท้อนเข้าไปในห้องน้ำได้อันเนี้ยบอกเลยว่า
ใช่ใช่มันเหมือนมันมันสามโมงพี่บอกเลยว่า
เออเนี่ยมันจะหลอนมาก
คือจะมองคือจะมองหน้ากระจกแล้วมองไปในห้องน้ำแล้วมองห้องที่เรานอนได้อ่ะ
อืม ใช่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 อันเนี้ยน่ากลัวเออนะฮะ
โอ้โห ครับผม
จากนั้นยังไงฮะวันรุ่งขึ้นไปทำบุญเลย
ก็ครับใช่ไปทำบุญที่พัทยาแต่ก็แต่ก็เตะเพื่อนแล้วครับว่าวันหลังนายให้ให้บอกเราบ้างแล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยเอกเราบอกนายแล้วนะ
อืม ครับผม เออ ครับ เออ
เราเอาเท้าสะกิด มันบอกทั้งมือทั้งเท้าสะกิดผมก็ไม่ตื่น
ครับครับ ก็เขาพยายามแล้วเอกเขาพยายามจะปลุกเราแล้วไม่ว่าจะใช้มือหรือใช้เท้าเราเองซึ่งอาจจะอยู่ในภวังค์มันไม่ตื่นไง
ใช่ คือคือผมเหนื่อยด้วยฮะพี่ปอดผมหลับหลับลึกหลับแบบหลับลึกมาก
อืม ครับ เออเออเออนะฮะนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
ครับผม
เอาละฮะขอบคุณมากเอก
ครับครับสวัสดีครับพี่ปอ
นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับเรื่องของห้องพักอาถรรพ์นะฮะเป็นห้องพักหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีก็แล้วกันยังไม่จบนะว่าฟังนะแต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะพักกันสักครู่หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะทิ้งท้ายอีก